ลงปะปะ ลงปะปะ
สวัสดีครับ จับปลาไม้มาขึ้นฟ้องครับ ไม่หัวข้อไม่เพิ่มอีก2ตัว ปลาเดือนกว่าได้ครับเนี่ย เดือนต้นๆ จากบ่ออนุบาลครับ มา2ตัวใหญ่เติบแล้วโอ้ ครับเกี่ยวกับนิ้วก้อยนี่ อ๋อ
บ่เคยเอากันจักเที่ย
อันนี้หน่อยนั่น ลูกออดครับหวกในบ่อหวก ก็กินขาดเนี่ย
ผู้ใดไปเล่าเนี่ยมัน
ของไม่ครับ
นะ
เพิ่งตากออกมาจากบ่ออนุบาลได้ครับเนี่ยที่ผมเห็นไว้ เห็นว่าครับเนี่ยลูกออดดำๆ นี่ครับติดมาน้ำเลย ผู้หลักตัวหนึ่ง แย่งมาฟอร์มมาเรียมครับมาแล้ว ใน2ตัวใหญ่ของเราหัวคอกอีกตัวหนึ่งมันเป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วครับรุ่นเดียวกันเนี่ยที่ผมทับอยู่พูน นะครับอยู่ในนี่ ใหญ่เติบเราได้ครับนี่ ลูกพ่อเอา โมงามครับแต่ว่าใหญ่ได้อะ น้ำเฮาเนาะครับเนาะ คอยมันใหญ่ครับคอยมันหลอด วิธีการพ่อให้มันหลอดพ่อครับอย่าเพิ่งเอาแบบงามนะเดี๋ยวไอ้งามนี่มันหา พ่อแม่พันธุ์อย่างไม่ได้ครับ แต่ว่าวิธีการพ่อให้มันหลอดเนี่ยมันใหญ่เนี่ยมันจะได้หูครับวิธีการ แบบธรรมชาติบ้านๆมันก็ใหญ่ได้ครับ แต่ก็เอาใจใส่จังน้อย พยายามให้มันเป็นธรรมชาตินะครับ เราก็สิอยู่ได้ มันอยู่ได้สังเกตแล้วครับเนี่ย พวกลูกออดพวกหวกพวกเนี่ย ผมปล่อยแบบบ่อธรรมชาตินะครับที่ผมเฮ็ดไว้อะมันเกิด ออดน้อยๆอยู่ได้มันก็อยู่ได้ครับปกติ
กินขนมเสร็จแล้วเลี้ยงไปไหน สิไปยังร้านค้าน่ะสิไปยัง บ่โอ้เมื่อยเนาะ ยังออกค่อยเวลา สั่งเขาไปเมาลำเลย ไปค่ะ ตายเดี๋ยวที่จะที่
นี่ตากออกมานี่1 2 3ตัวกับที่ผมเฮ็ดพอพันธุ์แล้วครับข้อเดียวกันได้ใหญ่กันนี่แล้วสีเดียวกันกับตัวนี้ครับ
ไม่มีบัตร เออมันเป็นที่เพื่อตัวนี้คือมาแวะไปมากันอยู่ว่ามา อุ้ยเป็นมา ลืมหลับแต่ว่ารู้สึก ที่บ้านที่เดียว
เดี๋ยวป่าไม้มาฟ้อมมาเบิ่งอีกแล้ว เดือนครับประมาณอายุ1 เดือน อายุประมาณ1 เดือน
หาโมงเลย ว่าตากัน
ท่านได้กล้าพ้องไปเลยครับ
มันจะไหนตัวเบิ่งอันนี้เธอฟัง ที่มันเทศมาส่งไม่เสร็จจากย้ายตามา น้อยๆน้องก็ไม่ภาษาย้ายสาติดตามทุกคลิปของอีสานสายชิวของพ่อเอก ดูของน้องก็ติดตามที่กัน
<laughs> ลูกออด
น้อยอุดหนุนน้องเนี่ย เออ หลายแรกกันเลย มีของงานสูงยัง
นี่ครับ อีกคราวเดียวได้ครับนี่โมเกิน สัปดาห์หนึ่งนี่ข้อหวานแล้วครับ เนี่ยก็เนี่ย เห็นบอกครับนี่เริ่มแล้วเริ่มเป็นเพศเริ่มท้องแล้ว หางเขาที่ออกโผล่อย่างน้อยตัวนี้ ผม พอมาพอมันไหนที่เป็นหมอครับที่แรกผมซื้อมาแต่แม่ผมไม่แน่ใจ หางแดง
ไปกินดู
ตะเกียบปลายขาวๆ
คือว่าสิไปรู้กัน
ตัวนี้นะที่แบบ อีกข้อนึงครับในค่ายแม่ รวมกันนะครับอยู่ใน บ่อ นะครับปลาไม้รุ่นนี้เริ่มใหญ่แล้วกำลังจะได้เล่นแล้วครับ เหลือว่าเป็นพ่อพันธุ์ละ นี่ครับรุ่นเดียวกับเขาล่ะเนี่ยเป็นพ่อแล้วเนี่ยครับหมอสีคือกันเลยครับ ข้อเดียวกันครับ สีคือกันเลย ข้อเดียวกัน ใหญ่ขึ้นแล้วใหญ่ทันแล้วครับใหญ่ทันได้แล้ว อันนั้นหัวข้อก้อนตัวนี้ เคยขึ้นเหลี่ยมปลาไม้ยังขึ้นเขินอยู่ครับ มันก็ที่เริ่มให้อาหารเม็ดแล้วครับ ปกติ ผมก็ให้เป็นเต้าหู้นะครับ ไม่ใช่เรากินอาหารเม็ดได้แล้วครับเนี่ย อาหารเม็ดแน่เต้าหู้แน่ ประมาณสำนี้ครับ นะครับได้2ตัวมาเล็ก ปลาใหม่นะครับผมขอบคุณติดตามด้วยครับเด้อ